สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับพี่หมอออมนะคะ
ค่ะ เอาตรงนี้กันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ วันนี้เรามาแบบว่าอัดรายการที่ทีวีพูแต่ว่าเวลามันว่างอะเนาะพี่หมอก็เลยแบบว่าไหนๆเจอพี่หมอแล้วก็เลยอยากจะมาแบบแชร์แบบเออเกร็ดดีๆให้กับแบบท่านผู้ชมบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างวันนี้เราก็จะเป็นแบบความรู้เกี่ยวกับ wellness เกี่ยวกับการดูแลตัว
Wow.
เมื่อกี้เริ่มจากอะไรป่ะเอมม่าบ่นปวดตัว
เอง ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็เมื่อกี้นะ ตอนจะลุกขึ้นนะ โอ้ย
โอ้ย <laughs> แล้วหนูเพิ่งอายุแบบหนูเพิ่งอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ด
คือแบบว่า ยายคือคือเราจะได้ยินแบบนี้ในยายในป้าที่แบบว่าลุกก็โอย
ค่ะ
นั่งก็โอย
นั่งก็โอย
เอมม่าแบบเป็นแล้วอ่ะก็คือไปไปมามาที่มาของการแบบว่าโอดโอยอันนี้คืออะไรจ๊ะ
เป็นแล้วค่ะ อืม อาจจะเกิดเพราะว่าเราอาจจะอยู่ในแบบเข้าข่ายเป็น Office Syndrome อย่างนี้ไหมคะเพราะว่า
อืม
นั่งนานเพราะว่า
อืม
วัยอย่างเราเราเนี่ยใครบอกว่า Office Syndrome อาจจะต้องเป็นในวัยทำงานแต่จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าในวัยเรียนนะคะก็เป็นได้นะ
อืม จ้ะ เยอะ อันเนี้ยคือพี่หมอเจอแบบตั้งแต่อายุแบบว่ามต้นก็เจอเนาะยิ่งช่วงแบบตอนช่วงที่แบบเอ่อพวกเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ
work from home แล้วเด็กๆเรียนออนไลน์อันเนี้ยเจอเยอะมาก
อ่า ใช่ค่ะ
แล้วก็พอช่วงมปลายหรือเด็กมหาลัยอะค่ะก็คือก้มหน้ากันเนาะเท็กซ์มือถือส่วนมากนี่ Office Syndrome คือเขาแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นเดอะกแวงอะเป็นแบบว่าข้อตรงนิ้วเนี่ยอักเสบ
ค่ะ ใช่
นิ้วโป้งนี่ปวดเลยเออแล้วก็แบบคออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปวดคอ
เราไม่ใช่เยอะ เล่นเกม ค่ะใช่ โอ้
<laughs> แล้วก็แล้วก็ที่เจอบ่อยก็คือแบบว่าคุณหมอเปลี่ยนหมอนมาประมาณสิบใบแล้วอะ
อ่ะ
<laughs> แล้วก็แบบไม่ได้หมอนที่
Wow.
ค่ะ
ถูกใจไม่ลูกจริงๆแล้วเนี่ยลูกต้องไม่ก้ม <laughs> ก้มแบบเท็กซ์กับโทรศัพท์อย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้จะบ่อย
ค่ะ ใช่จนเขามีแฮชแท็กนะคะเป็นวัยรุ่นปวดหลัง
จ้ะ อืม เออวัยรุ่นปวดหลังใช่ไหมหนูหนูเป็นหนึ่งในสมาคมเหรอ
ใช่ค่ะ หนูเป็นหนึ่งในนั้นด้วย
เออแบบอดโอยมากจ้ะ
ใช่ค่ะเหมือนตอนแบบอ่านหนังสือหรือว่าแบบนั่งทำอะไรนานๆแล้วเราลืมขยับตัวอย่างเงี้ยค่ะคือมันทำให้แบบปวดไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม อืม
ตอนแรกก็แอบคิดว่าแบบเอ๊ะหรือว่าเราแก่หรือเปล่าจริงๆอ่ะไม่ใช่
ไม่จริงๆก็แก่ขึ้นน่ะนะทุกวันนะเอ็ม
พี่หมอโอเค
คือคืออย่างนี้เวลาเราเครียดแล้วบางทีอะลูกดื่มน้ำน้อยพักผ่อนน้อยค่าการอักเสบมันขึ้นเนาะมันก็คือ
ค่ะ อ่า
induce ทำให้เกิดแบบกระบวนการอักเสบเนาะแล้วก็อยู่กับท่านิ่งๆแบบนานๆอย่างเงี้ยมันก็เกิดอาการยึดติดตึง
ค่ะ ค่ะ
เนาะยึดติดตึงแล้วก็แข็งหลังก็แข็งเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็เราควรจะต้องแบบยืดเหยียดกันตลอดเวลาอย่างเอมม่าเอมม่าก็ยังดีเนาะว่าแบบว่า
ค่ะ ใช่
เอ่ออยู่ในคณะที่จะต้องยืดเหยียดร่างกายใช่ไหม
ใช่แต่ว่าบางครั้งก็อันตรายมากกว่าคนอื่นค่ะเพราะว่าเราแบบ
อืม
เอ่อ overuse เราใช้เยอะเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
บางครั้งมันแบบโอเคมันเป็นเรื่องที่ดีตรงที่ว่าเราอาจจะมี movement บ่อยๆแต่ว่า
ค่ะ
อะเพราะอะไรที่มันมากเกินไปอะมันไม่มันไม่พอดีมันก็จะแบบพอ
อืม
balance ไม่ได้มันก็จะเกิดอาการเจ็บปวดได้ง่ายอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจ้ะ
ใช่
ใดๆใดๆก็คือก็ต้องรู้ทันท่าที่แบบถ้าเกิดว่าเราเริ่มนิ่งไปละนิ่งไปแล้วแล้วก็เริ่มยึดเนี่ยเราก็ควรจะต้องแบบว่ายืดอ่ารู้ตัวเร็ว
ค่ะ ค่ะ
ถัดไปก็คือการที่ดื่มน้ำเยอะๆนะลดกระบวนการอักเสบที่เกิดจากการแบบบาดเจ็บอะเกี่ยวกับเส้นได้เหมือนกันนะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
สมุนไพรบางตัววิตามินบางตัวนะคะอย่างในกลุ่มของแมกนีเซียมก็ช่วยผ่อนคลาย นะผ่อนคลายกล้ามเนื้ออ่าแก้เรื่องตะคริวในหลายๆคนนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องการนอนให้หลับดีได้ด้วยเนาะอันนี้ก็ฝากไว้สำหรับเด็กๆแล้วก็อีกอันนึงคือทำให้เลือดเป็นด่างด้วยกินน้ำผัก
อืมค่ะ ค่ะ
น้ำผักผลไม้เนาะผักสดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ความเป็นด่างเนี่ยก็ลดภาวะการปวด
อืมค่ะ Wow. ค่ะ อ่า
ได้เหมือนกันเนาะ
ค่ะ
จ้ะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องง่ายๆที่เราทุกคนเนี่ยสามารถทำได้
ใช่บอกง่ายๆเลยสำหรับเด็กๆอืม
อะไรเงี้ย อุ้ย เดี๋ยวเราก็พอเราได้เคล็ดลับดีๆใช่ไหมคะเราก็จะแบบว่าเอาไปปรับใช้นะคะทุกคนวันนีู้
<laughs> ลองด
ไหนๆพี่หมอก็มาแล้วอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำแบบ เอาความรู้เล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยที่แบบไปทำให้เกิดประโยชน์จริงๆแล้วมันไม่ได้ดีกับใครเลยมันดีกับตัวเราอะไรเงี้ยค่ะยังไงวันนี้ก็ขอขอบพระคุณพี่หมอนะคะเดี๋ยววันหลังเราจะแบบว่ามาทำคลิปดีๆเป็นสาระดีๆให้กับทุกคนได้ดูนะคะ
สักหน่อย อืม ค่ะ ได้ค่ะ ได้จ้า
บา
บ๊ายบาย
ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
กดกระดิ่ง
กิ้ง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 ด้วยนะคะ